สวัสดีค่ะหนูชื่อมะโมค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะพาไปดูงานศิลปะต่างๆนะคะที่ อยู่ในที่เรียนศิลปะที่นี่นะคะ เริ่มจากชิ้นงานอันนี้เลยละกันก็ไม่รู้เขามันคือรูปอะไรนะคะเหมือนรูปคนที่ใส่หน้ากากแล้วก็ยืนมองนะคะมันจะเป็นยักษ์นะคะ ก็ไม่สวยค่ะช่างมันค่ะไปค่ะกันนะคะ เฮ้ยเดินช้าจัง ซึ่งก็ไม่รู้ค่ะเขาอยู่ไหนกันอยู่นู่นค่ะไปค่ะเติน
ได้ค่ะแล้วเราก็เจอคนหน้าบิดเบี้ยวอยู่5 ล้านคนนะคะ
มีสองชั้น นี่นะคะ มีสองชั้น
และในนี้ก็จะเจอ
ที่
กำลังจะเอาตุ
นี่นะคะ
คือสำหรับคนที่จะเอาตุกบังกัน
ขึ้นมาบนห้องนี้นะคะก็จะเจอ เด็กหญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นต้นข้าวนะคะชื่อเด็กหญิงต้นข้าวไปค่ะต่อ
ไม่ค่ะเขาชื่อว่าเด็กหญิงข้าวสวยค่ะ
รูปภาพนี้ก็เหมือนรูปภาพข้างล่างเลยนะคะ ก็เป็นรูปภาพผู้หญิงยิ้มดัดฟันมานะคะ
ยังค่ะ
ฟันก็ นั่นแหละค่ะช่างมันค่ะไปค่ะต่อ รูปภาพนี้
มันเหมือนตูด
รูปภาพอะไรคะเนี่ย
มันเหมือนตูดค่ะ
ก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะคะ ก็ไปต่อค่ะเพราะว่าไม่รู้คือรูปอะไร
มันคือตูดค่ะ
ส่วนรูปภาพนี้น่าจะเป็นรูปภาพนางเงือกไม่ใช่นางเงือกเขามีขา ก็จะเป็นคนที่โดนจับ
เขาน่าจะเป็นนางสีดา
เขาเป็นคนที่โดนจับนะคะ
เขาเป็นคนที่เป็นนางสีดาค่ะ
ด้วย ปลาบ้าสักอย่างนะคะ รูปนี้ไม่ต้องไปสนใจมันค่ะเพราะไม่รู้คือรูปอะไร
มันทำมาจากหอยค่ะ
อันนี้เป็นรู
ลูกคนที่กำลังถูกประหารค่ะ
ปอะไรวะ เป็นรูปใครอะ รูปใคร ก็นั่นสิรูปใครก็ไม่รู้ค่ะไปต่อค่ะตื้อ
คนที่กำลัง
รูปนี้ก็เหมือนรูป3 2อันแรกเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่นี่ก็คือรูปของคนวาดนะคะที่เขาอยากจะสื่อว่าเขาลามกแค่ไหนไปค่ะไปต่อค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะไม่ต้องอธิบาย อันนี้เป็นรูปนกแก้วนะคะที่เขาคนวาดก็จะสื่อว่าเขาเนี่ยเลี้ยงนกแก้วนะคะเพราะเขาก็เลี้ยงอุ้ยตาย ใครก็ไม่รู้นะคะใส่เสื้อสีเขียวนะคะ
รูปคุณเจมส์ค่ะคุณเจมส์จิตสัมผัส
เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณมากค่ะที่อธิบาย โอ้ยทำไมอันนี้นะคะก็เป็นรูป
รูปของ
นายหลวงรัชกาลที่9หรือเปล่าคะ
แล้วก็ตามด้วยแผนที่ประเทศไทยค่ะ
นะคะเขาก็ ไปทำงานอยู่นะคะที่บ้านไร่สักที่หนึ่งก็มีเครื่องบินนะคะ
บ้านกุโกะ
ภาคภูเกาะ ก็เป็นรูปภาพต่างๆนานานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น อะไรเนี่ยมันคืออะไรเป็นแบบ
เป็น หิน
มันก็เป็นหินนะคะที่เอาเขาเอามาวางต่อกันให้มันดูเป็นหญ้านะคะ
มันไม่ใช่หญ้าค่ะมันคือน้ำตกค่ะ
ค่ะช่างมันค่ะ และนี่ค่ะก็จะเป็นกล้องนะคะที่ใสๆนะคะก็จะมองผ่านไปก็จะเห็นรูปนายหลวงรัชกาลที่9นะคะเอ้ยคนถือรูปนายหลวงรัชกาลที่9นะคะ นะคะดูแล้วค่ะ ดูแล้วค่ะต่อมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเห็นรูป
เด็กอนุบาลที่กำลัง
เด็กต่างๆ
คิดใฝ่ฝันว่าตัวเองจะเป็นอะไรดี
ใช่ค่ะคนนี้ก็จะเป็น
เป็นหมอลำซิ่งค่ะ
ใครเนี่ย
หมอลำ
น้องว่า
ไม่
อันนี้นะคะก็จะเป็นพยาบาลนะคะ อุยตาย คนนี้นะคะก็จะเป็นหมอนะคะ คนนี้ก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะไม่รู้ตัวอะไร อันนี้ก็จะเป็นคุณครูนะคะคุณครู
ไม่ใช่คุณครูค่ะตำรวจ
อันนี้ก็เป็นนักอวกาศนะคะ มีลูกโลกด้วยค่ะ อันนี้เป็นใครคะเป็นกู้ภัยเหรอคะฮะ
อันนี้เป็น แอร์โฮสเตสค่ะ
สนุกนะเนี่ยสนุกนะ สนุกค่ะสนุก คนนี้นะคะ
เขาอยากจะเป็นคุณครูค่ะ
เขาฝันว่าเขาจะจบปริญญาเขาฝันว่าเขาจะจบปริญญา นี่คือหน้าเขา
ไม่ใช่ค่ะเขาฝันว่าเขาจะเป็นคุณครูค่ะ
ก็เป็นกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอระฆังงงจบแล้วค่ะ
ครูลูก
มาดูต่อกับดิฉันนะคะนี่ก็คือรูปหน้าดิฉันเองนะคะที่ หน้าอยู่ในนี้นะคะ ค่ะนี่ค่ะผ่านไปนะคะก็จะมี ดอกไม้นะคะที่ติดอยู่ตรงหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูป
วัดค่ะ
วัด
ที่อยู่ใน
ที่หนึ่ง
ท่ามกลางหมอก
ที่น่าจะอยู่บนเมฆนะคะ
ไม่ค่ะอยู่บน
อยู่บนสวรรค์
อยู่ท่าม
อยู่บนสวรรค์ค่ะ ก็จะมี ทุกอย่างที่สวยงามนะคะ
รูปภาพต่อไปคือคนที่กำลังเล่น TikTok อยู่ค่ะ
รูปภาพนี้นะคะก็จะเป็นเด็กผู้หญิง ในสมัยก่อน
ที่กำลังเล่น TikTok แล้วเขาก็จะสั่งอาหารจาก foodpanda ด้วยค่ะ
เขามีฟู้ดแพนด้าด้วยนะคะคนนี้ เขาก็กำลังนวดให้แม่เขาแม่เขาก็กำลังถ่ายรูปแล้วก็มีคำเป็นภาษาอะไรดิฉันก็ไม่รู้นะคะ
เกาหลีแปลว่าอาริกาโตโซเซมัสค่ะ
แล้วเขาก็เลี้ยงไก่นะคะไก่ของเขานะคะ ก็หน้าตาก็คือไก่ค่ะเพราะว่ามันคือไก่นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็น หอยนางรมนะคะ เราเล่นนะคะอย่าเชื่อเลย นี่นะคะก็จะเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่ผู้หญิง
เป็น
ก็จะเป็น
นางฟ้าค่ะ
นางไม้
ไม่ใช่นางไม้ค่ะนางฟ้า
นางดอกไม้ นางดอกไม้
นางฟ้า
ตื้อมารูปนี้นะคะรูปนี้ก็จะเป็นเด็กหลายๆคนที่กำลังอ่านหนังสือเรียนหนังสือนะคะเขาก็อ่านหนังสืออย่างขยันนะคะมี
ส่วนเราค่ะนะคะ
หนังสือทุกอย่างนะคะ
ไม่ขยันเลยค่ะมีแต่เล่นเกมค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีเปิดขึ้นไปก็จะเห็นเด็กข้างหลังที่อ่านเหมือนกันนะคะ รูปข้างหลังนะคะก็จะมี
เป็น
เป็นรูป
สิ่งของแล้วก็สัตว์ต่างๆ
ใช่นะคะก็จะเป็นปลาไหลค่ะเป็น ปลาดุค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกโคลนนะคะที่
ไม่ใช่ผู้คนมีลูกออสด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นพวกโคลนที่ ต่างๆที่ออกมานะคะ
แล้วก็ลงกัน
ก็ต้องไปสนใจมันค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นรูปสัตว์ก็คือวัวก็เป็นไก่ก็เป็นลูกเจี๊ยบอันนี้ก็เป็นเป็ดเป็นห่านเป็นปลาเป็นต่างๆนานานะคะที่เขาอยากจะใส่เข้าไปนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปเหมือน นี่น่าจะเป็นยักษ์นะคะส่วนตัวนี้จะเป็นลิงสายพันธุ์หนึ่ง
แล้วเราก็เจอผู้หญิงที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อในด้วย
อันนี้นะคะก็จะเป็น ไหนคะ
นี่ค่ะ
<laughs> เขาลืมใส่เสื้อไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนยักษ์มาบุกบ้านเมือง ที่หนึ่งนะคะ
ไม่ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าดิฉันเองนะคะ นี่ก็คือดิฉันเองนะคะส่วนนี้ก็คือพี่ดิฉันนะคะคนที่ใส่เสื้อเหลืองๆนะคะ ส่วนอันนี้ ก็น่าจะเป็นเหมือนดิฉันเองค่ะส่วนนี้ก็
แม่ของดิฉันค่ะ
อันนี้ดิฉันไม่รู้นะคะว่าคือใคร
แต่ว่าปากเขาสูงมากเลยค่ะ
อุ๊ย ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นรูป
สื่อถึงความลามกค่ะ
หอย ที่หดตัวอยู่รวมกันเป็น
กลุ่มนะคะ แล้วก็มีเท้าคนด้วยค่ะ มีมือด้วย
เหมือนเขากำลังรักษาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อยู่นะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นรูป
รูปเหมือนรูปเหมือนอันก่อนอะ เหมือนรูปแบบอันก่อน
ค่ะเหมือนเด็กนะคะ เหมือนเด็กที่เขาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็เหมือนรูปเมื่อกี้เลยค่ะ ไปกันต่อนะคะ ส่วนรูปนี้ก็จะเป็นรูปพวกดอกไม้นะคะ
ดอก
รูปหญ้า
ไม่ใช่ดอกไม้ค่ะ ดอกบัวค่ะ
ค่ะ รูปหญ้า รูปใบไม้ต่างๆนานา
แล้วก็มีเห็ดตรงนี้ด้วยค่ะ จะเริ่มเห็ดค่ะ
นะคะ โอ้ย นี่นะคะก็จะเป็นรูป นี่คือรูปอะไร พักก็พักค่ะ พักก็พัก
มันเป็นนกค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปยักษ์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ยักษ์เขียว
ชื่อปันพัฒน์เจนวิริย กุล วาดรูปประเทศแอฟริกาต่อสู้กับประเทศจีน
ชื่อเด็กหญิงกิติยาวัฒนาชีวกุศล อันนี้เป็นรูปภาพที่หนูจะ เอาไปให้วันเกิดของอากิมเอหนู อยู่ที่อุดรค่ะ อากิมเอ วันนี้เป็นวันเกิดของอากิมเอหนูก็เลยว่าจะวาดเค้กแล้วก็ ขียน Happy Birthday to you ให้ค่ะ
หญิงกติลาค่ะหลอยชื่อเล่นชื่อเก็บ ที่อะไรวะ ที่หนู วาดรูปนี้เพราะว่า มันดังค่ะ พูดว่าอะไร
ทำไมถึงวาดรูปนี้ครับ
ว่านกฟีนิกซ์นะคะ หนูไม่รู้ว่ามันรำคาญในการระบายยังไง มันก็ยากนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าหนูก็มีความสุขในการ วาดรูปนกฟีนิกซ์บลาบลาไปนะคะ ก็ไม่ต้องสนใจมันหรอกค่ะ ก็พาไปดูงานศิลปะจนทั่วทุก ทางแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะงานศิลปะที่นี่นะคะ ก็ทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างคะ ทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างคะแต่ตอนนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะ